ยังไงครับยังไงกับ EP นี้นะฮะ น้องโฟอลิเวียครับ น้องยังไม่เข็ดเชื่อ แหม ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมโทชิฮิโร่กับสู่ช่วงฮิโร่คุงเชื่อในแสงนะฮะซึ่ง EP นี้ครับ ทางน้องโฟอลิเวียนะฮะซึ่งครั้งก่อนผมอ่านว่าออลิเวอร์มันอ่านมั่วๆอ่านผิดนะฮะซึ่งน้องเขาเนี่ยได้ส่งรหัสมาอีกแล้ว ขอให้พี่ตัดบวก6ให้หน่อย ผมก็ นะ ว่างอ่ะ น้องขอมาพี่จัดให้ครับ ก็น้องก็เซตไว้เลยครับ2ตัวครับมีตัวเนี้ยนิวเลเซนแล้วก็ไอ้แรมซี่นะซึ่งเซตเป็นผู้รักษาประตูให้เรียบร้อยครับ ก็มาดูกันนะฮะน้องโฟลิเวียครับ ถ้าน้องเชื่อในแสงจากพี่ พี่ก็จะแสงให้น้องครับ ไปครับโฟลิเวีย ตัวแรกตัวนี้ผมพูดเลยว่าน้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาตีล่อชัวร์เพราะฉะนั้น แหกไปครับ ไม่คิดมาก จัดไป สวยๆแหกไป นั่นแหละกูบอกแล้วนะไอตัวนี้คือตัวล่อเว้ยเอาเฮีย เฮ้ยเดี๋ยวมันคือชิปบวก5ได้เหรอวะเฮ้ยกูไม่เคยเนี่ยกูบวกมาเป็น100ตัวตั้งแต่แพทใหม่มานี่กูบวกมาเยอะเหมือนกันเนี่ยเค โอ้โห ได้คืนบวก5เลยว่ะผู้ชมครับ ไอ้ห่า เฮ้ยเดี๋ยวพี่บวกต่อให้เดี๋ยวซื้อให้เลยสัตว์แป๊บหนึ่งก็ใจเย็นครับ เอโตเอโตเอโต ไม่เป็นไรฮะ ไม้พี่บวกพี่ก็ซัดให้เลยครับ ไม่ว่ากันนะครับน้องนะ เราก็มาสร้างความบันเทิงกันนะ5บวก2เฮ้กูตกใจมากอะเมื่อกี้คือ ผมไม่เคยแบบเอา5บวกกับ2แล้วได้คืนที่บวก5มาไงไม่เคยนะจริงๆเอาเชี่ยล้างไม่ดีแล้วไง สัตว์โอ้โหล้างไม่ดีว่ะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว หมายความว่าไงเนี่ย มันกำลังจะบอกว่ามึงจะไม่ให้กูบวกตัวนี้ใช่ โอ้โห เฮ้ยใจเย็นๆเข้าไป2คราวนี้ต้องติด ถ้าหมันไส้ถ้าบวก2ตัวนี้ไม่ติดนะเดี๋ยวจับ5บวก1แม่งเลยครับ ไปตุ่ม นะน้องโฟลิเวียครับ ที่จัดให้ฮะ5บวก2จัดไป ว้า ว่าตัวนี้มันตัวล่อติดไปมันก็ไม่ได้ขึ้นมาหรอกมั้งเนี่ยเตียงแหกไปเลยจัดไป5บวก2ขึ้นไปบวก6วะเป็นไงกูบอกแล้วลางไม่ดีตั้งแต่ไอ้1บวก1แล้ว อ่ะนี่คือตัวล่อต่อไปของจริงครับ แรมซี่นะฮะซึ่งเป็น ถือว่าเป็นกองกลางที่ตัวสำคัญของอาร์เซนอลนะฮะตอนนี้นะ มันจะมาหรือเปล่าครับแรมซี่5บวก3โอกาสน่าจะมีนะ เพราะฉะนั้น1ครับ2ครับไปครับ5บวก3แรมซี่ขึ้นไปสวยๆงามๆไปเลย โว้ย กูคือนักเตะ จะมีโอกาสได้บวก5ไหมเนี่ย ยอดปังบวก1นะครับโป๊ะบวก2นะครับโอ้ย น้องโฟลิเวียครับน้องยังเชื่อกับพี่หรือเปล่าฮะ น้องยังเชื่อในแสงกับพี่หรือเปล่าครับถ้าเชื่อนะส่งมาให้พี่ครับพี่ซัดให้ ครับผมนะก็ช่วงฮีโร่คุงเชื่อในแสงก็ขอกราบลาท่านผู้ชมที่นี่ด้วยกันสำหรับใครที่ชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ฮีโร่คุงด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมซัดตีบวกให้ส่งมาได้ที่แฟนเพจของผมนะฮะซึ่งผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างของผมนะครับ สำหรับผมฮีโร่คุงลาไปก่อนสวัสดีครับบายเจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ